ณ ใจกลาง นครพันษีครับ กำลังสร้างนะครับ ฐาน โบสถ์ หรืออุโบสถของวัดพันษีครับ นี่ก็จะเป็นเหล็กครับ เสาประมาณ 60 ต้นครับ ชมกันต่อไปครับ อุโบสถสองชั้นนะครับ ที่ชุมชนวัดพันษี ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับ กดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยกันแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากครับผม